เราเอาไปเขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีผงปรุงรสเนี่ยเกาะติดอยู่รอบๆไก่เลยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆสังเกตดูนะ มันไม่อมน้ำมันเลยเห็นปะมันดูแห้งๆนะคะ เพราะว่าส่วนผสมในการปรุงเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นซอสเลยนะคะ แบบส่วนผสมที่ใช้ปรุงทั้งหมดมันจะเป็นแบบเป็นผงเป็นแห้งๆทั้งหมดเลย เนี่ยเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ไก่ของเราไม่อมน้ำมันนั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีเมนูดีๆ ที่จะเป็นไอเดียในการทำมาหากินมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วค่ะ เมนูนั้นก็คือ ปีกไก่เขย่านั่นเองค่ะ เวลาพูดเราต้องเขย่าตัวไปด้วยนะ แต่คนดูไม่เห็นนะ มีคนที่คอมเมนต์บอกมาว่าอยากเห็นเราสองคนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าถึงสัก 100,000 sub เดี๋ยวเราเปิดตัวแล้วกัน ดีไหมคะเชฟแว่น
อือฮึ
เมนูนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะง่าย แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้ trick มันก็จะไม่อร่อยนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เราจะได้ไปหาเมนูดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะให้เชฟแว่นมาพาทำแล้วกันนะคะ ว่าเมนูนี้เนี่ยทำยังไงบ้าง
อันดับแรกคือปลายปีกที่เราเตรียมไว้นะครับวันนี้เตรียมแค่ครึ่งกิโลพอนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือสมุทรหรือเกลือป่นนะครับประมาณนี้นะครับมันจะรสชาติออกเค็มๆนิดๆนึงนะครับจะมีรสชาติอยู่ในปีกไก่ด้วยมันจะได้ไม่จืดเกินไป
คือเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมีผงโรยเนี่ยมาโรยตัวไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้หมักมันไว้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีรสแค่ข้างนอกไง ข้างในก็จะแบบเลี่ยนๆไม่อร่อยใช่
จืดๆ
เพราะฉะนั้นเราก็จะหมักไว้แค่นิดเดียว แต่ถ้าเกิดหมักเค็มมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวพอโรยผงเพิ่มอีก โอ้โห เค็มไปกันใหญ่นะ ต้องตัดไตทิ้งกันเลยนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆ
เครื่องปรุงต่อไปครับผงปรุงรสรสหมูนะครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ
เรื่องเกลือนิดนึงนะคะ เราไม่ใช้เกลือที่เป็นแบบพวกเกลือไอโอดีนนะ เพราะว่าอันนั้นคือเค็มแหลมเลยนะคะ ให้ใช้เป็นพวกดอกเกลือนะคะเพื่อนๆ ขยำให้มันเข้ากันเลยนะคะ พอเริ่มรู้สึกว่าเกลือมันละลายออกไปหมดแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ
ครับผมเรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็ไปพักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเข้าครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะหมักข้ามคืนมันก็ได้มันจะรสชาติมันจะซึมเข้าไปถึงเนื้อกระดูกเลยบางคนก็ชอบเคี้ยวแบบปีกมาเงี้ยเคี้ยวหมดเลย
โอเค
เหมือนกับเชฟไงเชฟเนี่ยจะชอบแทะส่วนนี้เคี้ยวหมดเคี้ยวหมดเลยจะเหลือแค่กระดูกตรงกลางตรงนี้สองอันเนี้ยที่ไม่ได้เคี้ยว
อ๋อ โอเค เดี๋ยวอีก 30 นาทีมาเจอกันค่ะ
A few moments later.
ครับหลังจากที่เราหมักมาไว้แล้วประมาณ2ชั่วโมงนะครับ
เราบอกคุณผู้ชมว่าเราจะหมักแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ปรากฏว่าเราเนี่ยก็ไปถ่ายเมนูอื่นนะคะ อีหลุยฉุยแฉกไปลืมค่ะ ว่ายังไม่ได้ย้อนกลับมาถ่ายเมนูนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเค็มยันไตไปแล้วหรือยังนะคะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาชิมให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าพอทิ้งไว้ตั้ง2ชั่วโมงเนี่ยมันเค็มเกินไปหรือเปล่านะ ถือเป็นการทดสอบไปด้วยแล้วกันนะคะ
Okay.
ครับพอหมักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แป้งทอดกรอบครับครึ่งถ้วยตวง 50 กรัมนะครับ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน นี่สูตรจริงๆเลยนะคะ ใส่แค่นี้จริงๆ ทำขายจริงจังนะคะเนี่ย <laughs> ทำขายอยู่จริงๆเลยนะ ใส่แค่นี้นะคะ
แค่นี้เลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ค่ะ เคยมีเพื่อนมาถามเรา เราบอกว่าเราใส่แค่นี้ เพื่อนหาว่าเราโกหกนะคะ จริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทำขายจริงๆก็ใส่แค่นี้นะคะ
เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปทอดกันเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ หลังจากที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะน้ำมันร้อนเลยนะครับเทสดู
น้ำมันร้อนแต่ไฟกลางใช่ไหมคะ
ครับผม น้ำมันร้อนไฟกลางนะครับ ปกติใช้ไฟหัวฟู่นะ มันจะคุมน้ำมันได้มากกว่านี้นะ อันนี้คือมันใช้ไฟแก๊สบ้านแบบอาจจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะ
มันเป็นหัวแก๊สที่ชราภาพมากแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยแรงละ
เทสก่อนนะ อย่างเงี้ยโอเคได้ครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ
ก็อยากไปถ่ายที่ร้านให้ดูเหมือนกันนะ แต่ว่า
ไม่มีเวลา
มันวุ่นวายอ่ะ ไม่มีเวลา
เราก็ทอดไปอย่างนี้สักพักนะครับเพื่อนๆ อย่าคนบ่อยมากนะครับ ก็คือแตะไม่ให้มันติดกันเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแบบเหลืองกรอบเลยนะครับ
A few moments later.
ครับ หลังจากที่เราทอดแล้วประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้แดงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะดำไปเลย เสร็จแล้วให้เราตักขึ้นได้เลยครับ ปล่อยให้มันขึ้นมาแดงข้างบนต่อนะครับ
ให้เพื่อนๆจำสีนี้ไว้ในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ประมาณสัก10นาทีเนี่ย เราจะมาดูสีหลังจากนั้นกันอีกทีนึงนะ แล้วจะรู้นะคะว่าที่เชฟแว่นบอกว่าห้ามให้แดงกว่านี้เป็นยังไงนะ เพราะเดี๋ยวสีมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ไอชิ้นนี้มันไม่อยากขึ้นจากน้ำอ่ะ มันอยากว่ายน้ำต่อ สะบัดสะบัดนิดนึงนะคะ แล้วก็มาใส่ตะแกรงไว้อย่างนี้เลยค่ะ ปกติแล้วเราจะมีใบมะกรูดนะคะ ทอดลงไปด้วยเนาะ มันก็จะหอมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขายตามหน้าโรงเรียนก็ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดนะ ทอดแค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก10นาทีนะคะ แล้วเรามาดูสีที่จะเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ไปประมาณ10นาทีนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีไก่เปลี่ยนไปนะ เพราะถ้าเกิดนานกว่านี้คือจะเข้มกว่านี้ไปเลยและดูไม่น่าทานนะครับ
และทีนี้เมื่อกี้นี้นะคะ เราแอบไปนับมาแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
55 ชิ้นครับ
55 ชิ้น ซึ่งโดยปกติทั่วไปเขาจะขายกันชิ้นละ1บาทนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะเอาวางกองไว้งี้ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะแบบเอาใส่ถ้วยนะคะ นี่เป็นถ้วยใสๆแบบนี้นะคะ เอาใส่ไว้ถ้วยละสัก10อันก็ได้นะ แล้วก็ขายไปถ้วยละ10บาทนะคะ
นี่คือ10บาท
แล้วก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็วางตั้งไว้เยอะๆเลยนะคะ นี่แล้วก็สามารถที่จะเอาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเอาไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ พอลูกค้ามาก็หยิบไปได้เลยนะ ถ้วยละ10บาท10บาท ง่ายดีนะคะ แล้วลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่งเลือกด้วยนะ อันนี้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรเงี้ย คือเราก็ใส่คละๆไปเลยนะคะ ชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างใน1ถ้วยให้มันมีหลายๆไซส์นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต้นทุนกันก่อนนะคะ ว่ารส original แบบนี้เนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ ต้นทุนนะครับ ปลายปีกเราซื้อมาครึ่งกิโลนะครับ วันนี้ต้นทุนจะอยู่ที่ 24 บาทครับ เครื่องปรุงทั้งหมดเราตีรวมๆไปให้ที่ 1 บาทนะครับ
เพราะว่าไอ้เครื่องปรุงเนี่ยถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูตอนต้นจะเห็นได้เลยว่ามันน้อยมากนะคะ
แล้วก็น้ำมันนะครับ ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ เราตีไปอยู่ที่3บาท80 ตังค์นะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบเราใช้ไปที่ 50 กรัมนะครับ จะอยู่ที่1บาท75 สตางค์ครับ รวมเบ็ดเสร็จต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับ30บาท55 สตางค์ครับ
ถ้าเราขายชิ้นละบาท แสดงว่าเราได้กำไรเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าเกิดขายชิ้นละบาท เราจะได้กำไรอยู่ที่ 24บาท45 สตางค์ครับ
ก็เกินครึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ถึง1เท่านะคะ แต่ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะสำหรับสิ่งนี้นะ เนื่องจากว่าขั้นตอนการทำมันไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ความปราณีตมานั่งทำอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ปลายปีกไก่แบบเนี้ยเขามีขายอยู่แล้วเป็นกิโลกิโลนะคะ ไปถึงแล้วก็กวาดมาได้เลย น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนเย็นคุณอยากจะไปขายของตามหน้าโรงเรียน หรือตามหน้ามหาลัยตามสถานศึกษาต่างๆ ตามตลาดนัดช่วงเย็น ไม่มีเวลามานั่งทำของทั้งวันนะคะ ก็คือคุณก็พอเลิกจากงานประจำปุ๊บแวะไปนะคะ ซื้อปีกไก่มาคลุกคลุกคลุกเครื่องปรุงนะคะ ระหว่างเดินทางไปมันก็เท่ากับว่าได้หมักไปในตัวนะคะ แค่ครึ่งชั่วโมงมันก็ได้แล้วเนาะ พอไปถึงก็ทอดได้เลยไง ก็เตรียมการง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าไม่แค่นี้นะ เรามี option เสริมให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าตอนนี้กำลังฮิตมาแรงนะคะ กับเมนูไก่เขย่านั่นเองนะคะ อันนี้เราใส่ไปเนี่ย ถ้วยละ 10 อันนะคะ แต่ว่าเรามีทั้งหมด 55 ชิ้นนะ มันก็เลยจะเหลือเศษอยู่ 5 ชิ้นนะคะ ซึ่งเศษ 5 ชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเขย่าใส่ผงปรุงรสนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ วิธีการนะคะก็คือว่าให้เพื่อนๆนะคะ หากระชอนเล็กๆมานะคะ แล้วก็ตักผงปรุงรสนะคะ โรยลงไปต่อ1แก้วเนี่ยใส่ผงปรุงรสแค่1ช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็เอาอันเนี้ยมาร่อนๆนะคะทำไมถึงต้องเอามาร่อนแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยกระจายให้แบบผงเนี่ย มันติดตัวไก่ทั่วๆนะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเลยนะ เคยไปซื้อแล้วแบบเขาก็เอาใส่ถ้วยแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ตักเป็นช้อนแล้วก็แปะลงไปเลย มันก็จะติดแค่ข้างบนตรงเนี้ยแต่ว่าข้างล่างมันไม่โดนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ดีกว่านะคะ อาจจะเอาแบบเป็นกล่องก็ได้นะ เป็นกล่องแบบที่มันมีฝาปิดนะคะ แล้วเราจะได้แบบปิดมันแล้วก็เขย่ามันเลยนะคะ เดี๋ยวให้เชฟแว่นลองปิดฝาแล้วเขย่าดูนะคะ ว่ามันจะทั่วถึงหรือเปล่า โอเคค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นปีกไก่ที่เราเอาไปเขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีผงปรุงรสเนี่ยเกาะติดอยู่รอบๆไก่เลยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ มันไม่อมน้ำมันเลยเห็นปะ มันดูแห้งๆนะคะ เพราะว่าส่วนผสมในการปรุงเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นซอสเลยนะคะ แบบส่วนผสมที่ใช้ปรุงทั้งหมดมันจะเป็นแบบเป็นผงเป็นแห้งๆทั้งหมดเลย เนี่ยเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ไก่ของเราไม่อมน้ำมันนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่ามันจะกรอบขนาดไหนนะคะหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3โอ้โห ไปทำ ASMR ได้เลยนะ กรอบมาก เฮ้ย ดูดิ ข้างในเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำมันแฝงอยู่แม้แต่นิดเดียวเลยนะ ดีมากเลยอะเอาไปลองทำดูนะเพื่อนๆนะทำไม่ยากไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมืออะไรเลย คือบางเมนูอะเราบอกตรงๆนะ เราทำให้คุณผู้ชมดูเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมก็ย้อนกลับมาถามเราแบบว่าเอาไปลองทำแล้วไม่ได้ อย่างเช่นไข่นกกระทาอย่างเงี้ยทำยังไงให้มันกวง เอาตรงๆอ่ะ มันต้องใช้การฝึกฝนสักนิดนึงนะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้เองนะคะ แต่เมนูนี้ไม่ต้องฝึกฝนกับเพื่อนๆนะ แค่สังเกตดูว่าสีเนี่ยมันได้หรือยังนะ อย่าปล่อยให้มันไหม้เกินไปแค่นั้นก็พอนะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ ทำเงินได้จริงด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจสำหรับเมนูนี้นะคะ ยังไงก็กดติดตามช anel เราไว้นะ เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆ และไอเดียในการทำมาหากินมาฝากเพื่อนๆกันอีกทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ